มีคนนั้นนี่เหรอครับ ฮะ
โอ้ บ้านนอนอยู่นี่
บ้านนอนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
แม่ออกมาแล้ว
ออกไปยัง
โอ้โห ว่าแม่อยู่หั้น คนก็ตาย
ไฟ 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 ไฟ
แม่เอามาแล้วนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไปตั้ง เออ ตายแล้ว
ไปนะ ผมบอกแล้วออกทางไหน เมื่อวานท่าน ประชุมเรียบร้อยก็นี่มาเลยใช่ไหม กำลังเป็น
เพราะว่ามันออกแบบมาให้ ปากใหญ่ขนาดนี้แต่นานๆใช้ครั้งนึง สายไอ้ลิปตันเนี่ยขึ้นไปเลย
บ่ใจ เขาบ่อยาก
แล้ววันนี้คนเลี้ยงหอนะ จะเจอกันจะเป็นหมดเนาะ หมดไหนยังจะแพ้
ถ้าดับไฟหมดตันมันเขาเอาประตูได้ละเพราะประตูมันไม่เพราะไฟไหม้ที่ประตูไง ทางออกไอ้สวิตช์ไฟมันอยู่ตรงประตูพอดีไงมันช็อตตรงสวิตช์ไฟแล้วพอดีไฟ ประตูทางออกพอดีไง พอดีแกเขาเอานี่เขาดับไฟแล้วมันน่าจะ เนี่ยมันน่าจะออกมาได้มันมีสี่ประตูนะออกมาข้างนอกได้ ต้องมีสี่ประตูนะ สี่จันกันนะจะออกมาได้
ออกประตูได้แม่กะ บ่ใจกะน้อยดีทำงานเทศบาล
ไม่ใช่เรื่องของสีเนี่ยที่น้ำที่ลูกย้ายที่เอาน้ำมากินน้ำ
ไม่หมดไม่เสียงน้อยๆเนาะไม่โอ้
ครับ
โอ้บ่นึกบ่ฝันซะหน่อยอย่าเจ้านอนอยู่ห้องหลบนี่นะไฟมันแตกตบ ตบเจ้าก็ลุกขึ้นมาเพียอันไฟลุกแล้วนะก็เอาไม้ถูบ้านมาทำบุ๊บนี่มาลุกๆนะแล้วก็ออกประตูบ้านออกประตูห้องนี่ไปห้องอีน้องไหนห้องอบตพงห้องบ้านหลังนี้ดูห้องไหนดู ดีนะเจ้าออกมาตัน
ดีขละอย่าออกมาตันนะ
เจ้า
ถ้าอย่าออกมาตันหรอกแล้วก็ว่า
เออเซ็ตอ่ะ เซ็ตจะตายอ่ะเจ้า
โอ้ ก็ห้อง ลูกสวนก็มากับเปิดข่าวผู้ดับน้อยเนาะ
เจ้า
ก็ได้ยินข่าวผู้ดับน้อยก็ห้อง
เดี๋ยว
เลยอีแน่
ไปเผาบ้านอย่างจะไรนี่
อ่ะ
เผาบ้านอย่างจะไรนะ
ก็ว่าจะได้อันมันดังโต๊บเลยอ่ะมันดังโต๊บเลย
คนเท่านี่
มันซอดนะอย่า
ฮะ
ทะเลาะที่สายไฟไว้เนาะ
มันเลาะตัวสายไฟไอ้ท่าโต๊บ ที่มันไฟไหม้ไม่ได้ใครจะเลาะตัวสายไฟเลยซีวีคาดกระเจ็ดดังดีแล้วนะตา
อย่านอนห้องไหนครับ
นอนห้องลุมเลยเจ้า
นอนบนกับไฟ
โต๊บถ้านอนลุมแล้วก็เซ็ตอ่ะ
นอนบนกับไฟคอกหัว
เออนั่นอ่ะเอาหลงหมดตันหมดละอันนอนยายนอนห้องลุมนี่โต๊บ ยายกวาดไฟไหม้ถูบ้านมาบุ๊บเนี่ยมันไฟลุกแล้วนะ บุ๊บไฟลุกก็อยากจะบอดผ่องบอดผ่องเจ้าก็ออกประตูห้องนี่มาห้องเขานี่ โทรศัพท์ก็บ่ได้เติม
อยู่
บ่ได้เติมเงิน
อยู่คนเดียวเหรอยายล่ะ
อยู่คนเดียวเจ้า
มันควรไปเข้าเวรค่ะ
ยังแข็งแรงยังลุกุ
ล งพดผู้กองนั่นไปเข้าเวรเจ้า
อันนี้ได้อยู่เนาะครับ อืม
แม่มาพับเดี๋ยวห้องมาพับเดี๋ยวห้องนะผู้กำกับบ่ได้อยู่ได้ยั่งเลยดูเนาะ ห้องผู้กองนะ เดี๋ยวเขารอรถเขารอ
เลยค่ะว่า
ลักออกมาคนเดียวเลย
เนี่ยห้องนี่ที่ไฟกำลังลุกนี่เนี่ยห้องนี่แม่
เอาอย่างเอาฟ้าอย่างเข้าฟาดมันก็บ่ดับเลยยะ
ฮะ
มันก็บ่ดับเลยมันลามไปเลย
เออมันจะลามไปเมื่อจะดับบดก็ยัง ในกระเป๋าที่แม่สบายมีพระคุ้มครองอยู่หันคุ้มครองบ่ได้เนาะ
เออมันจะคุ้มครองก็ได้มันจะเหลี่ยยังเป็นชิ้นไปหมดอะกะ
คุ้มครอง นั่นน่ะ แล้วก็อันบัตรประชาชนน่ะบัตรพระอยู่หันแหม
อืมใช่มัน
เออตาม
ของจะได้น่ะก็เนี่ยไม่ได้
เออโทรศัพท์ผมอยู่ไหนนะบ่มีก็นึกเลย ฮะ ฮะ